แล้วก็ทุกคนมีความฝันมีเวทีหมดถามว่าเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมไม่เลยนะ ไม่ แต่ว่าแต่ว่าเวลาเขาเวลาเขาไปยืนเรียงเรียงเรียงกันเนี่ยตอนตัดสินที่ว่าจะเข้ารอบอ่ะ ก็พอดูออกว่าคนนี้ควรคนนี้ไม่ควร ส่วนใหญ่ก็จะส่วนใหญ่ก็ ส่วนใหญ่ก็จะถูกอ่ะเกือบทั้งหมดอ่ะคนนี้เข้าคนนี้ไม่เข้าคนนี้เข้าคนนี้ไม่เข้าพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย พอมาฟังคำตอบอ่ะคนนี้จับมือ เวทีนี้โกง คนนี้จับมือกับคนนี้เวนี้เวทีนี้ ไม่ควร เวทีนี้ หลายคนคลาใจคาใจว่าทำไมคนนี้ไม่มงคนนี้ไม่จับมือ นิสัยไม่ดีก็มีพี่เลี้ยงนิสัยไม่ดีก็เยอะทำงานยากก็เยอะ บางทีกรรมการให้แล้วบางทีเขาก็ให้จากความประพฤติจากอะไรต่ออะไรด้วย แววนะแววตากิริยามารยาท เยอะแยะมากมาย เนาะเราก็ดูกันด้วยความสนุกแต่ปีนี้สนุกนะ Universe Miss Grand ก็จะเป็นคนอีกอีกอีกแบบหนึ่ง Miss World Thailand Miss Thailand World อ่า นางสาวไทย Miss Earth Miss Cosmo อะไรพวกเนี้ย ดูให้มันสนุก อย่าไปคิดว่าอันนี้เป็นของใครอันนี้เป็นของใครดูให้มันสนุก เธออย่าลืมนะว่า Miss Universe Thailand เนี่ย Miss Universe Thailand เนี่ย ตอนอยู่ในมือปุ้ยอ่ะ ที พี เอ็น น่ะเขาทำเวทีทำมาตรฐานไว้ค่อนข้างดีมากนะ แล้วพอตกมาอยู่ในมือพี่ณวัฒน์สิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องจับตามองนะ คือ ความยิ่งใหญ่ของ production ใหญ่แน่นอน ความยิ่งใหญ่ของ production ใหญ่แน่นอนเวทีแสงสีเสียงจะต้องใหญ่แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยนางงามที่จะต้องขึ้น Universe เนี่ย จะเดินธรรมดาไม่ได้แล้ว จะต้องทำยังไงให้ตัวเองใหญ่ เท่ากับเวที ไม่อย่างนั้นเราจะกลายเป็นมดเดินอยู่บนโลกตัวเล็กๆเดินไปเดินมามันจะต้องมีวิธีการเดินที่แบบ ใหญ่กว่าสะบัดกว่าส่งพลังมากกว่า จริงๆชุดเชิดมันจะต้องมีมีมีความเป็นที่พอเวทีมันใหญ่อะถ้าสมมติเวทีเล็กอะคนมันจะดูตัวใหญ่ แต่เวเชื่อว่าปีนี้เวทีมันจะใหญ่แน่นอนพอเวทีใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ามาเดินเล็กๆเดินน้อยๆมันไม่ได้ มันจะต้องทำยังไงอะตามันจะต้องเป็นยังไงแล้วก็แบบวิธีการโบกมันจะต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันมีวิธีการ มิสยูนิเวิร์ส มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์เนี่ยเวเวทีเขาต้องใหญ่กว่าเวทีเดิมแน่นอน แต่ทีนี้คนเดินอ่ะมันยังตัวเท่าเดิมมันจะต้องทำยังไงตัวมันใหญ่เท่ากับเวที แล้วมันก็เป็นที่ตับจะจับตามองแน่นอนแต่ถามพี่อ้วนว่า มันมันก็มีคนเขียนว่า <coughs> พอเปลี่ยนมือจะเป็นพี่ณวัฒน์เสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วเอานางงามมาขายของตรงนี้ฉันไม่ติดนะ ฉันว่ามันเป็นอาชีพที่ มันเป็นอาชีพที่ถูกต้อง การขายของมันไม่ใช่เรื่องผิด การขายของมันคือสิ่งที่โอเค อันนี้ฉันไม่ติดอย่าไปมองจุดนั้นกัน อย่าไปมองจุดนั้นอันนี้อันนี้เราคิดนะอย่าไปมองจุดนั้น เออแล้วก็ถ้าถามว่า ถ้าถามฉันนะฉันอยากให้ฉันอยากให้นางงามที่เป็น Universe Thailand มาร่วมงาน เวทีพี่ณวัฒน์ อยากให้มาร่วมนะ อยากให้ อยากให้ทุกคนน่ะที่เป็นลูกศิษย์แม่ปุ้ย ที พี เอ็น น่ะมาร่วม อยากให้มา จริงๆแล้วเนี่ยอ่ามันเป็นมันเป็นเวทีที่เป็นชื่อเดียวกัน ถ้าเกิดสมมุติละเราเราสมมติฉันเป็นสมมุตินะว่าฉันเป็นทีมงานของพี่ณวัฒน์ ฉันจะทำหนังสือเชิญเด็กๆพวกนี้มา จะมาหรือไม่มาว่ากันอีกที จะมาหรือไม่มาว่ากันอีกทีแต่ถ้าเป็นฉันฉันจะทำเรื่องเชิญ แล้วก็ให้เกียรตินางงามที่เป็นเป็นเป็นเวทีของแม่ปุ้ยเต็มที่ให้ซีนเต็มที่ ถ้าเป็นฉันนะ และถ้าเกิดว่าฉันเป็นแม่ปุ้ยแล้วก็ทางถ้าทางพี่ณวัฒน์เนี่ยทำหนังสือเชิญ ตัวแม่ปุ้ยหรือว่านางงามในเครือแม่ปุ้ยมาฉันจะมา ถ้าเป็นฉันนะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้เพราะจริงๆอ่ะ ตอนตอนที่อ่า Universe อยู่กับแม่ปุ้ยแล้วก็มิสแกนอยู่กับพี่ณวัฒน์อ่ะ ถามว่าเราดูสองเวทีไหมฉันก็ดูสองเวทีเลยนะ แต่ในขณะเดียวกันอ่ะมันมีหลายคนในขณะเดียวกันอ่ะมันมีหลายคนที่ เหมือนโดน เหมือนโดนแบบว่า ถ้าไปเวทีนั้นไม่ต้องมาเวทีนี้ อะไรอย่างเงี้ย นักข่าวถ้าเขียนเชียร์เวทีนี้ก็ไม่ต้องเขียนเวทีนี้ อะไรอย่างเงี้ยมันมันซึ่งมันเป็นความอึดอัดในวงการอ่ะมันเป็นความอึดอัด แล้วตอนนี้พอเป็นแล้วเป็น Universe มา พอเป็น Universe มามันก็มีเขตแบ่งอีกระหว่าง เจ้าของเก่ากับอ่าเจ้าของใหม่ก็คือพี่ณวัฒน์กับพี่ปุ้ยแต่จริงๆบนโลกใบนี้มันมีมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเสมอ ใช่ไหมเพราะว่าก่อนที่แม่ปุ้ยจะถือ เอ็ม ยู ที เนี่ยก็เป็นคนอื่นมาก่อน เป็นประมาณอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ก็ส่งไม้ทำให้ประเทศไทยดีที่สุดแล้วก็ แม่ปุ้ยก็ทำเวทีของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็สร้างเวทีใหม่เป็นแกรนด์สแลมระดับโลกขึ้นมาเลย สร้างขึ้นมาเลยถ้าฉันเป็นแม่ปุ้ยนะฉันฉันถ้าฉันเป็นแม่ปุ้ยฉันจะสร้างเวทีเป็นแกรนด์สแลมใหม่ขึ้นมาเป็นเวทีประกวดนางงามระดับโลกขึ้นมาอีก หนึ่งเวที แล้วฉันเชื่อว่าแม่ปุ้ยทำแน่ เชื่อว่านะ เพราะเขาก็เป็นคนมีศักยภาพและทำ เอ็ม ยู ออกมาได้ดี ไม่ได้ทำไม่ได้ทำให้ขายหน้าใครๆใดๆในโลกแล้วก็รุ่นแม่ปุ้ยไปเนี่ยก็ ก็นางงามก็ นางงามก็เป็นที่จับจ้องติด top five นะ ใช่ไหมที่ไม่ติด top five ก็จะมีแอนชิลี แอนชิลีที่เป็นอ่า Real Size Beauty ใช่ไหม แล้วก็นอกนั้นก็ติดหมดไหม ฟ้าใสก็เข้าไปใช่ปะอแมนด้าก็เข้าไปรอบลึก ใช่ไหม แล้วก็มีแอนนาเสือเออแอนนาเสือแอนนาเสือก็ไม่ได้เข้า แต่แอนนาเสือเนี่ยจริงตัวจริงมันสวยมากนะ แล้วมันเป็นเด็กดีนิสัยดีมีมารยาทตัวจริงมันสวยมากแอนนาเสือ มีแล้วก็มีใครอีกนะนั่นแหละเข้าไปจริงๆอยากให้เข้าไปนะ อืม เห็นว่ามีคนบางคนไม่ดู เอ็ม ยู ที ห้าปี ใครวะ ไม่รู้เลยว่ะไม่ได้ไม่รู้เลยแต่ แต่เป็นฉันฉันก็ดูนะดูทุกอย่างแหละ จริงๆเธอดู มิสแกรนด์ก็ดู เอ็ม ยู ที ก็ดูมิสไทยแลนด์เวิลด์ก็ดูนางสาวไทยก็ดู นางสาวไทยก็ดูมิสคอสโมมิสอินมิสเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนล มิสอะไรดูหมดเลยมิสซิสเวิลด์ดูหมดใครเชิญมาฉันไปหมด มิสแกรนด์เชิญมาฉันก็ไปได้มิสนางสาวไทยต่างจังหวัดต่างจังหวัดเชิญมาเลยฉันไปเป็นกรรมการให้ ได้หมด เออได้หมดเธอ ไม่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 กลัวอะไรพวกอย่างนี้เพราะจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอกมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคน ก็อยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูอะไรเงี้ยแต่ฉันดูหมดอะ ใครเชิญฉันไปเวทีไหนฉันก็ไปหมดยูนิเวิร์สชวนฉันฉันก็ไปแกนชวนฉันฉันก็ไปนางสาวไทยชวนฉันมิสไทยแลนด์เวิลด์ชวนฉันฉันก็ไป แต่จริงๆวันที่เก้านั้นฉันอยากไปดูงานนะ ที่ประกวดนางงามระดับโลกอ่ะชื่อเวทีอะไรอ่ะ วันที่เก้าเนี่ยที่จะตัดสินที่ประเทศไทยอ่ะ อ่าฉันฉันอยากไปนะ ถ้าฉันว่างฉันจะไปนะ อยากจะใส่ชุดราตรีสวยๆแล้วก็เดินเข้าไปในงาน เดินก็ไปดูจริงๆอยากไป วันที่เก้าอยากไปจริง เขาถึงหมายถึงแม่เต่าทีวีพูอ๋อเหรอทำไมอ่ะแต่ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เต่าทำไมอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลยฉันน่ะทำแต่งานเธอโอ้ยเธอดูที่ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้มาเข้ามาใน TikTok นี่น่าจะมีสิบวันเลยนะไม่ได้ดูข่าวไม่ได้อะไร งานยุ่งจริงเธอ เมื่อวานก็ไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าตื่นแต่เช้าวิ่งสามงานเมื่อวานใช่ปะล่ะ เมื่อวานวิ่งสามงานเลยนะ ไปเช้างานหนึ่ง บ่ายงานหนึ่ง เย็นคุยงานกลางคืนทำอีกงานหนึ่งเมื่อคืนน่ะ ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันเมื่อวานน่ะแต่วันนี้งานเดียว แล้วก็อยากไปดูงานจิวเวลรี่แฟร์นะอยากไปดูแบบ ทับทิมสวยๆสักสองเม็ดอะไรเงี้ย น้ำขึ้นให้รีบตากโอ้ยรักแม่อ้วน เมื่อคืนคุยเออเมื่อคืนนี้อยู่กับแหม่มจินตลา โอ้ยขอบคุณดอกไม้ดอกกุหลาบเมื่อคืนอยู่กับแหม่มจินตลาใช่ดูเธอดูใช่ไหม เอออ๋อ บอบอสมาถือลิขสิทธิ์ เอ็ม ยู ที โต จริงๆฉันจริงๆฉันฉันพูดเลยนะจริงๆเดี๋ยวเขาก็คุยกันวะฉันคิดเองนะ ฉันคิดเองนะ เพราะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เขาก็รักกัน แล้วก็มาไม่คุยกันพักหนึ่งแล้วก็มาคุยกันแล้วมันเป็นอย่างนี้มันเป็น ปกติมันไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรในวงการบันเทิงหรอก อ๋อดูแม่อยู่ใช่ไหมเมื่อคืนใช่ไหมพูดจริงไม่มีอะไรหรอก ฉันว่ามันคือสีสันในวงการด้วยซ้ำไป มันไม่เลี่ยน มันไม่ใช่มันไม่ใช่อวยอย่างเดียวมันมีมันมีเบรกบ้างอะไรต่ออะไรบ้างบางคนเขาก็บางคนเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะ อืม คุยกันยากเพราะเต่าด่าทุกอ๋อเหรอโอ้ไม่ค่อยได้ดูว่ะเธอ ฉันไม่ค่อยด่าใครแล้วฉันนะฉันเป็นคนไม่ค่อยด่าใคร หนูว่าพี่แหม่มตลก เอ้ยพี่แหม่มก็เป็นนางเอก นางเอกสวยเออแต่ตลก <laughs> กัดเขาเป็นคนกัด เขาเป็นคนกัดนิ่งๆแหม่มอ่ะ พี่อ้วนผอมสวยขึ้นเยอะนะคะใช่ค่ะ หายไปเจ็ดค่ะ โอ้ อะไรเนี่ยคนต่างคนต่างอยู่อ๋อ เออก็ระวังระวังระวัง อยู่แบบพูดจริงๆนะอย่างตัวฉันนะอยู่แบบไม่ทะเลาะกับคนดีที่สุด ไม่ทะเลาะกับคนขี้เกียจทะเลาะ ขี้เกียจทะเลาะกับคนแล้วเวลาไปเจอกันตามงานแล้วทำหน้าไม่ถูก บางทีบางทีบางทีคนน่ะ โกรธฉันอะไรฉันน่ะบางทีฉันเจอฉันก็เดินเดินไปทักก่อน ฉันเป็นคนไม่ค่อย พกความเจ็บใจอะไรมาขนาดนี้บางทีคนก็ว่าฉันแรงๆทำลายฉันแรงๆนะฉันก็พอฉันเห็นฉันก็อ่ะอ่ะเหรอเป็นสบายดีไหมอะไรเงี้ย ฉันก็คุยกับเขาบางทีฉันก็ลืมเอ๊ะเราเคยทะเลาะกันไหมว่าอะไรเงี้ยเออ แมนแหม่มคัทลียาสวยมากโอ้โหแหม่มคัทลียายังสวยตั้งแต่เด็กยันปัจจุบันเนี่ย เคยเล่นละครกับแหม่มคัทลียา เขาเล่นสุดเลยนะ แหม่มคัทลียาเล่นเป็นแม่นางเอก เล่นเป็นแม่เพลงขวัญ แล้วเพลงขวัญน่ะกับแหม่มคัทลียาหน้าเหมือนกัน ลองไปดูสิหน้าเหมือนกันเล่นเล่นเป็นแม่ลูกกัน จริงคน casting เก่งมากเรื่องวิมานจอเงิน แล้วก็ เรื่องวิมานจอเงินแล้วก็ แอนซีเลียมเล่นเป็นแม่เชอร์เบล ซึ่งหน้าก็เหมือนกันอีกหุ่นก็เหมือนกันอีก นั่นเนี่ยเรื่องนั้นน่ะโอ้ยสนุกมากวิมานจอเงิน นุ่นจิรนุชโอ้ยขอบคุณหัวใจใจส้มนะขอบคุณของขวัญนะโอ้โหอยากขอให้ของขวัญกัน ขอบคุณของขวัญนะคะ อ๋อน้องนุ่นเฉลิมฉลองทำยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนลองดูสิทำได้ไหม อ๋อถึงระดับสองแล้ว ทำยังไงเธออ่ะ ทำอะไรเนี่ยเอออะไรเนี่ย อ้าว ทำไม่ได้แล้วเนี่ย อ่า โอ้ยทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็นแก่แล้วเธอ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะขอบคุณใจส้มขอบคุณหัวใจขอบคุณดอกไม้ด้วย ทำไม่ค่อยเป็นแก่แล้ว จริงอย่าทะเลาะกับใครไม่ดีก็ถอยออกมาไม่ต้องทะเลาะ สวัสดีน้องทิพย์ค่ะสงกรานต์เหรอ สงกรานต์ให้สงกรานต์มาเหรอ love you เดี๋ยวจะทำไอ้เนี่ยกับข้าวกินตอนประมาณ จะทำกับข้าวกินสักเก้าโมงกว่าๆนะ แต่ยังไม่รู้จะกินอะไรนะ จะกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันน่ะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา สันสมรหวัดดีน้องทิพย์ค่ะ มันจริงๆเบื่อกับข้าว เบื่อเบื่ออยากกินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็พอกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า บอกเกียมหน่อย เกียมเหรอ ทำก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่ง สักเก้าโมงครึ่งเอาเส้นเนี่ย อะไรวะ เอออ่ะ กระเทียมสับเด้อ ผัดดอกไข่ต้มสักสองใบสิ เออ อยากกินไข่ต้มทุกวันช่วงเนี้ยดูแลร่างกาย ผัดดอกหอมใส่ตับเอออ่ะ กินข้าวหน่อย โอ้มาริยาฟ้าสายพี่อ้วนคุยใช่ไหม คือพี่อ้วนน่ะเป็นคนที่ เป็นคนคุยได้นะ แต่จะเป็นคนคุยถึงได้แต่ว่าจะไม่ไม่พูดจริงๆไม่ชอบ ไม่ชอบวิจารณ์แต่ละคนแต่ละคนสมมติว่าเราไปนั่งเป็นกรรมการก็ เราก็จะ เราก็จะดูเงียบๆแล้วก็ให้คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยมีให้คนนี้ได้คนนี้ไม่ได้ให้ตามความจริงถามว่าเชียร์ไหมไม่เชียร์ เป็นคนไม่เชียร์ เพราะว่ากลัวเด็กที่เราไม่ได้เชียร์เสียใจไง โอ้ยน้องเฟิร์นค่ะ โอ้ยสวัสดีนะคะ น้องเอสตีค่ะ อะไรวะ มองไม่เห็นนะมันโดนปิดอะคำพูดอะ ต้องพิมพ์เข้ามาใหม่ กระชากมงเหรอ โอ้ยเรื่องเก่า เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่รู้แล้วไม่ทันแล้ว มันไม่ทันแล้วอะ แปดริ้วนะคะ เธอ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย กี่โมงละ เจ็ดโมงสิบห้าโอ้ เจ็ดโมงสิบห้าเองเหรอ โอ้เดี๋ยวฉันพักแป๊บหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวเก้าโมงครึ่งมาไลฟ์ ทำกับข้าว ผัดดอกหอมใส่ตับ ใส่เต้าเจี้ยวเดี๋ยวทำให้ดูอร่อยอร่อยเลย ตอนนี้พักแป๊บหนึ่ง ตามันแสบ นะ